สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ ในช่อง Senam245 เนาะวันนี้จะเป็นแรนดอมนะคะ กลับมากันในหัวข้อที่ว่า คุณควรที่จะให้โอกาสเขาอีกสักครั้งดีไหมเนาะ เวลาที่เขาแบบเหมือนคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันอยู่ ต้องเป็นสถานการณ์นะคะ ที่คุณกับเขามีปัญหากัน ไม่ว่าจะแบบทะเลาะกัน หรือเลิกกันไปแล้ว หรือตัดสินใจจบกัน หรืออะไรกันแล้วแต่เนาะ แล้วเขามาง้อคุณน่ะ แล้วคุณควรที่จะให้เขา กับเหมือนแบบควรจะให้โอกาสเขาได้กลับมาคบกันกับคุณอีกครั้งดีไหม หรือ ควรที่จะให้มันจบไปเลยอะไรไปเลยเนาะ ควรเป็นแบบไหนดีเนาะอ่ะ มา วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันเนาะ ขอดูสถานการณ์ คุณกับเขาก่อนนะว่าตอนเนี้ยสถานการณ์คุณกับเขาเป็นยังไงบ้าง คือถ้าสถานการณ์มันใช่ก็คือคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ แต่ว่า สถานการณ์มันไม่ใช่ คุณก็อาจจะแบบเลื่อนไปดูคลิปอื่นได้เนาะอะไรได้เนาะ หรือจะฟังเพลินๆก็ได้นะ มา หรือว่าถ้าคุณมีความรักที่ดีอยู่แล้วอะอะไรอยู่แล้วก็ ไม่จำเป็นก็ได้นะคะ ที่จะต้องแบบ เหมือนจะที่ต้องมาดูคลิปนี้อะไรเงี้ยเนาะ คลิปนี้เหมือนอาจจะต้องมีปัญหากันเนาะอย่างที่บอกหรืออะไรกันนะอ่ะ ขอดูสถานการณ์ความรักคุณกับเขาหน่อยว่าเป็นยังไง ขอดูสถานการณ์ความรักคุณกับเขา 5ใบเนาะ5ใบ สถานการณ์ความรักของคุณกับเขา จริงๆแล้วคุณกับเขาอาจจะมีความแบบ ห่างๆกัน หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกได้ว่าคุณเองอะ เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ เหมือนคุณน่ะเป็นอารมณ์แบบเหมือนนิ่งกับเขามากขึ้นอะไรกับเขามากขึ้น คือคุณไม่เหมือนเดิม เมื่อก่อนคุณอาจจะดูใส่ใจเขามากกว่านี้ หรือดูแบบ อะไรเข้าหาเขามากกว่านี้อะไรเงี้ย แต่เขารู้สึกได้ว่าตอนเนี้ย คุณน่ะใส่ใจเขาน้อยลง หรือว่าคุณมีการขีดเส้นหรือเย็นชากับเขามากขึ้น หรือในกรณีบางคนอาจจะมีการห่างกันไป อะไรกันไป ไม่ได้คุยกันหรือคุยกันน้อยมากอะไรเงี้ย เขารู้นะว่าเหมือนคุณน่ะ เหมือนคุณจะไม่เอาเขาแล้ว เหมือนคุณมีความชัดเจนอะไรบางอย่างว่า ถ้าสมมติว่ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะ พอเถอะ ฉันกลับมารักตัวเอง ฉันกลับมาดูแลใจตัวเองดีกว่า ทำไมฉันจะต้องมานั่งเจ็บ ต้องนั่งเสียใจในเรื่องเดิมๆ อะไรเดิมๆเนาะอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ตอนเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะอยากมาเอาใจมาอยากคืนดีกับคุณ ถ้ามันมีเสียงลมเข้าบ้างคืออย่าโกรธกันเนาะ เพราะบางทีมันเป็นเสียงพัดลมนะ <laughs> แนมร้อนนะแนมร้อนอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า เหมือนว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาเอาใจมาขอคืนดี ช่วงเนี้ยเขาจะเอาใจใส่คุณเป็นพิเศษ อะไรคุณเป็นพิเศษเนาะทำอะไรให้คุณเป็นพิเศษเลยเพราะเขาอยากให้คุณเหมือนแบบเปิดใจให้เขาและอยากให้คุณอะกลับมารักเขาเหมือนเดิมอะไรเขาเหมือนเดิมเนาะ จริงๆแล้วเขาอะก็มีอารมณ์แบบ รักคุณแหละคิดถึงคุณแหละคืออยากไปต่อคุณแหละแต่อาจจะมีอารมณ์แบบว่า แสดงออกก็ยังแสดงออกไม่สุดนะยังมีอารมณ์แบบ ลังเลอะไรบางอย่างยังมีอารมณ์แบบกล้าๆกลัวๆอะไรบางอย่างเมื่อก่อนเขาก็อาจจะลังเลในเรื่องของคุณเช่นกันนะว่าจะเอายังไงดีจะไปต่อกับคุณดีไหมหรือจะพอแค่นี้หรือว่าแบบชัดเจนจริงจังดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะเป็นอารมณ์เหมือนเขากลับไปกลับมาเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เนาะแต่ตอนเนี้ยเขาเริ่มอยากชัดเจนให้คุณแล้วนะ อยากที่จะแบบเนี่ยมาชัดเจนให้อะไรให้เห็นปะ อยากเป็นคนรักกันกับคุณอะไรกับคุณน่ะ เนาะ ถ้าเป็นสถานการณ์อย่างนี้ไปต่อนะแต่ถ้าไม่ใช่ก็คืออย่างที่บอกเนาะ แล้วเรามาเข้าไคลแม็กซ์กันเนาะว่า คุณควรให้โอกาสเขาดีไหมคุณควรให้โอกาสเขาดีปะ คุณควรให้โอกาสเขาไหมเนี่ย ดูสิ ถ้าเขากลับมาง้อเขามาขอคืนดีหรือว่า ยังไงก็แล้วแต่เนาะคุณควรให้โอกาสเขาไหมครั้งเนี้ย คุณควรที่จะให้โอกาสว้ายไพ่กระฉอกออกมาเลย คุณควรให้โอกาสเขา ดีไหมอีกสักครั้งดีหรือเปล่า เนาะ คุณควรให้โอกาสเขาดีไหมเนี่ยดูหน่อยสิ คุณควรให้โอกาสเขา ดีไหม จริงๆเนาะไพ่อะบอกว่า จริงๆแล้วอะคุณคือเหมือนเขาอะ ถึงคุณจะไม่ให้โอกาสเขานะเขาก็จะพยายาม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 ทำจนคุณน่ะ โอเคใจอ่อนน่ะนึกออกปะเพราะคุณเป็นคนใจดีอะคุณก็จะใจอ่อนคุณก็จะโอเคอะ ให้โอกาสเขาอะไรเขาถึงแม้คุณจะเจ็บเรื่องของเขามามากหรือไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะอะไรต่อไปนะแต่เหมือนไพ่บอกว่าแบบ เฮ้ยไพ่ก็บอกนะว่าแบบเหมือนแบบคุณสามารถให้โอกาสเขาได้อะอีกครั้งหนึ่งอะไรอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดแล้วนะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบเดิมไหมอะไรแบบเดิมไหมการกลับมาครั้งนี้ไม่นะเขาจะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม อะไรขึ้นกว่าเดิมเนาะ เขาอาจจะแบบเมื่อก่อนอาจจะเคยเกเรอะไรบางอย่างแล้วเขาจะไม่เกเรนะเขาจะทำในสิ่งที่คุณน่ะต้องการหรือร้องขอคือเหมือนคุณอยากได้อะไรอ่ะ เขาอ่ะจะทำให้เนาะความรักของคุณกับเขามันจะแบบมันจะดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะมันจะเหมือนเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อะไรกันใหม่คือถ้าสมมติว่า อะถึงแม้คุณจะไม่ให้โอกาสเขาอะคือเหมือนเขาก็จะทนไม่ได้อะเขาเหมือนแบบ ไม่ได้นะถ้าต้องเสียคุณไปเนาะเพราะฉะนั้นนะเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางจนคุณให้โอกาสเขาเอาง่ายๆเนาะไพ่พูดประมาณว่าคุณจะให้โอกาสก็ได้นะมันก็จะดีกว่าเดิมแล้วก็เหมือนแบบถึงคุณไม่ให้โอกาสเขาก็จะทำจนกว่าคุณจะให้โอกาสอะประมาณนั้นเหมือนแบบ เขาจะทำนะพยายามเพราะเขาไม่อยากเสียคุณไปไม่อยากให้มันพังอะไม่อยากให้มันจบเห็นไหมเขาไม่ต้องการเสียคุณไปนะเพราะคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขาอะไรสำหรับเขามากนะเขาจะชัดเจนจริงจังให้คุณเขาจะทำให้คุณเห็นว่าแบบเฮ้ย คุณน่ะเป็นคนที่เขาจริงจังด้วยนะคุณเป็นคนที่เขาแบบเฮ้ยแบบ ให้ใจนะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย อะ แล้วเรามาดูกันสิว่าถ้าคุณให้โอกาสเขาแล้วเนาะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะถ้าพอคุณให้โอกาสเขาแล้วอ่ะ มันจะเป็นยังไงบ้าง นี่ไพ่สำรับนี้ขอบทองด้วยนะ แนมชอบมากเลยฮาฟิส มาดูซิพอให้โอกาสแล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง เนาะขอเปิดดูให้เลยอ่ะ ล่วงมาแล้วใบแรกเอาเลยละกัน ดูสิ ว้าวเนี่ยเหมือนเขาจะคิดได้เห็นปะเขาจะตื่นรู้ตอนที่คุณไม่เอาเขาว่าเขาควรที่จะทำอะไรดีๆให้กับคุณนะเขาควรทำยังไงเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปด้วยกันได้ดีหรือว่าเขารู้แล้วว่าเหมือนคุณต้องการอะไรอะไรแบบนี้ในความสัมพันธ์เหมือนเขาตื่นรู้อะหรือรู้ในความรู้สึกของตัวเองเนาะว่าแบบคุณมีค่ากับเขามากแค่ไหนอะไรกับเขาแค่ไหนเพราะฉะนั้นอะความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะเกิดจากการแบบที่เขาตื่นรู้มากขึ้น อะไรมากขึ้นเนาะ อ่ะ เนี่ยเขาจะมีความกล้าในการทำอะไรมากขึ้นในความสัมพันธ์เมื่อก่อนอ่ะอาจจะไม่กล้าเลยไม่กล้าทำอะไรคุณก็เลยรู้สึกว่า มันอีหยังวะมันดูแบบ รักๆแล้วมันดูแบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คุณจะรู้สึกประมาณนั้นเนาะแต่เนี่ย เขาจะมีความกล้ามากขึ้นในการที่จะแสดงออกความรู้สึกหรือทำอะไรก็แล้วแต่แหละทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นกว่าเดิม โอ้ยความสัมพันธ์นี้มันจะมีพลังมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะจริงๆแล้วอ่ะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้มันแบบ คือยังไงเหมือนเวลาเรามีความสัมพันธ์ กับใครสักคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เรามีพลังหรือเรารู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้ทำไมมันทรงพลังจังวะความรู้สึกมันจะลึกซึ้งเนาะมากขึ้นอะไรมากขึ้นแล้วมันจะเหมือนแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยแล้วเหมือนแบบจะเข้าใจกันมากขึ้นอะไรกันมากขึ้นคุณสองคนน่ะจะปรับตัวกันอะไรกันมากขึ้นทำให้ความสัมพันธ์มันมีพลังและมั่นคงแข็งแรงกันมากขึ้นเนาะ ถ้าคุณให้โอกาสเขาเนาะ เนี่ยเหมือนเขาอะก็จะเหมือนแบบยังไงอะ คือเหมือนเขาจะใส่ใจคุณมากขึ้นเมื่อก่อนเขาอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจความรู้สึกหรือว่าไม่ได้ถามความต้องการของคุณเลยหรือไม่ได้มองเลยว่าเออคุณจะรู้สึกแบบไหนอะไรยังไงทำตามใจตัวเองเนาะแต่ว่าต่อไปเนี่ยเขาจะใส่ใจคุณมากขึ้นเขาจะอยากเรียนรู้คุณมากขึ้นอยากรู้ว่าคุณต้องการอะไรคุณอะไรยังไงคุณอยากให้เขาทำอะไรให้ไหมหรืออะไรไหมอะไรเงี้ย จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเนาะ เนี่ยเหมือนถึงแม้เนาะความสัมพันธ์อะ พอกลับมาอีกครั้งมันอาจจะมีความเปราะบางบางอย่างเนาะ ก็เหมือนจะค่อยๆสร้างกันไปอะไรกันไปอะ ให้มันแข็งแรงมั่นคงกว่าเดิมอย่างที่บอกมันจะมีการเรียนรู้กันมากขึ้นอะไรกันมากขึ้นในความสัมพันธ์อะ เหมือนเมื่อก่อนอาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่สร้างอยู่คนเดียวที่อะไรอยู่คนเดียวแต่ตอนเนี้ย เขาจะแบบว่าเหมือน กลับมาช่วยกันสร้างช่วยกันแบบไอ้เนี่ยกันไปกับคุณน่ะ แล้วยังไงอีกคะ กลับมาแล้วจะเป็นยังไงอีก โอ้ดูสิ ความรู้สึกมันจะแบบสบายใจมีความสุขคือคุณจะรู้สึกปลอดภัยเขาจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยอะในการที่มีเขาในการที่มีความสัมพันธ์นี้ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่เคยดูแลปกป้องความรู้สึกคุณอะไรคุณเลยแต่ว่าต่อไปเนี่ยคุณจะรู้สึกสบายใจมากขึ้นอะไรมากขึ้นเนาะ เนี่ยแล้วก็อะไรที่มันเป็นปัญหาคุณสองคนก็จะแบบ สามารถก้าวข้ามผ่านมันได้เนาะอะไรมันได้ออกมาจากกรงออกมาจากอะไรที่มันสตั๊กที่มันติดกันอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ หรือว่าอย่างที่บอกมันอาจจะเป็นปัญหาอะไรสักอย่างที่แก้ไม่ได้หรืออะไรสักทีเนาะมันก็จะหลุดออกมาจากตรงนั้นน่ะ หรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันซ้ำๆเดิมๆวนเวียนมันก็คุณก็จะหลุดกันมาจากตรงนั้นเนาะอ่ะ ต่อไปเนี่ย เขาอะจะเหมือนแบบโอ้โหเขานอกจากทำให้คุณสบายใจแล้วเนาะ ไพ่ใบเนี้ยแค่ค่ะแบบล้อกันอะเขาว่าทำให้คุณสบายใจในการที่ คุณอยู่กับเขาแล้วเขาจะทำให้คุณรู้ด้วยว่าเขาเหมือนเลือกคุณแล้วเขาปกป้องคุณคือเหมือนเขาแบบเขาไม่ได้ต้องการคนอื่นเขาต้องการแค่คุณสองคนเอ้ยคุณกับเขาเนี่ยสองคนอยู่ด้วยกันเห็นปะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นอะเขาต้องการอยู่กันกับคุณแค่สองคนนะเขาไม่ต้องการคนอื่นนะเขาไม่ได้มีใครนะเขาแบบ เขาอยากจะบอกว่าเขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยเราจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวกัน2ต่อ2หรือได้ใช้ เวลาร่วมกัน2ต่อ2ด้วยนะ มีอารมณ์แบบว่าได้ไปเที่ยวกันหรืออาจจะไม่ได้เที่ยวก็ได้ อาจจะเป็นอะไรที่เหมือนแบบคือได้สร้างความทรงจำดีๆร่วมกันนะแต่อาจจะเป็นการอยู่บ้านก็ได้นะคะ อยู่ด้วยกัน2คนใช้เวลาด้วยกันเงียบๆดูหนังฟังเพลงอยู่บ้านหรืออะไรก็ได้เนาะ แต่มันจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่ได้อยู่ด้วยกัน2คนอะไรเงี้ยมีความสุข เนี่ยอะไรเหมือนแบบ อะไรที่เขาเคยปิดไว้อะไรไว้ความต้องการที่เขามีต่อคุณเขาจะแสดงออกมากขึ้นนะเห็นปะดูสิเขากอดรัดคุณขนาดนี้ กอดรัดไม่ให้คุณไปไหนหรอก กอดรัดเนาะเขาจะแสดงออกถึง ความต้องการที่เขามีต่อคุณมากขึ้นก่อนหน้านี้อาจจะเป็นแบบ ถ้าเป็นผู้ชายเนาะอาจจะเป็นแบบนายหน้ามืนผู้หญิงก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าไม่ยอมแสดงออกหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่ตอนเนี้ยจะแสดงออกถึงความต้องการในตัวคุณมากขึ้นนะเพราะเขามี passion มีความต้องการในตัวของคุณอะเขาจะแสดงออกมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะ แล้วขออีกสัก4ใบสิ ว่าจะเป็นยังไงเมื่อคุณให้โอกาสเขา อุ้ยโทษนะคะจะเป็นยังไงต่อ เมื่อคุณให้โอกาสเขามา love รักอะโอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดมากก็ได้มั้ง <laughs> อิจฉานะอิจฉาเราเล่นเราเล่นเราเล่นแซวลูกดวงเนาะก็เหมือนบอกว่าเป็นอารมณ์แบบคุยจะได้กอดกันรักกันเห็นไหมมีอารมณ์โรแมนติกร่วมกันคุณจะรู้สึกเป็นที่รักคุณจะรู้เลยว่าเขารักคุณอะเขาจะมอบความรักให้คุณอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะในการที่เขากลับมาครั้งเนี้ยถ้าคุณให้โอกาสเขาเนาะจะมอบความรักให้คุณอย่างลึกซึ้งเลยแหละดื่มด่ำ เนี่ยเขาจะทำให้คุณรู้ว่า คุณเหมาะสมกับความรักดีๆและเขาเองอ่ะก็อยากจะให้ความรักที่ดีๆให้กับคุณนะเนี่ยเขาอยากจะคู่ไปกันกับคุณเห็นปะเขามองคุณในแง่ดีมากนะจริงๆแล้วมองว่าคุณเป็นคนที่ดีเป็นคนที่สมควรได้รับอะไรดีๆเนาะเขาเองเขาก็อยากที่จะเป็นคนรักที่ดีคนนั้นนะเคียงข้างกันไปกับคุณเห็นไหม ไพ่สวยมากเลยนะคะสวยมากๆเนาะไพ่วันนี้สวยมากอ่ะมา ว้าว เขาจะทำให้คุณมั่นใจในตัวเขามากขึ้นมั่นใจในความรู้สึกที่เขามีให้ มั่นใจในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นเมื่อก่อนคุณอาจจะไม่เคยมั่นใจเลยเนาะหรือรู้สึกว่า มันยังไงวะอย่างที่บอกเนาะคุณอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณจะรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้นเนาะด้วยการกระทำหรือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนี่แหละการที่เขาแสดงออก หรืออะไรก็แล้วแต่ นี่ เนาะ เขาบอกว่าคุณน่ะจะเชื่อใจเขามากขึ้นด้วยนะ คือเมื่อก่อนเนี้ยคุณอาจจะไม่เคยเชื่อใจเขาเนาะหรือว่ามีปัญหาอะไรกันมาสักอย่างอะ แต่ว่าเหมือนตอนเนี้ย พอเขากลับมาครั้งเนี้ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยคุณเชื่อใจเขามากขึ้นอะไรได้มากขึ้นเพราะเหมือนเขาได้บทเรียนแล้วเนาะในสิ่งที่เขาทำว่าคุณไม่โอเคคุณแบบจะตัดเขาคุณจะอะไรเขาอะไรเงี้ยหรือว่าเหมือนเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกอะเนาะตอนแรกว่าคุณจะต้องแบบ ไม่เอาเขาแล้วแน่เลยคุณจะต้องตัดเขาแล้วแน่เลยถ้าเขายังคงเป็นแบบเดิมหรืออะไรแบบเดิมนึกออกไหม ซึ่งเขาก็เลยได้เรียนรู้เนาะจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าเอ้ยเขาไม่ควรทำแบบนี้นะอะไรแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นเขาเสียคุณไปแน่นอนเขาก็จะไม่ทำนะแล้วเขาจะทำให้คุณแบบ เชื่อใจเขามากขึ้นด้วยอะไรเขามากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ขอดูข้อความที่เขามีให้กับคุณหน่อยนะ ขอดูข้อความหน่อยค่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณอุ๊ยตายละเอาเลยละกันล่วง คุณใจร้ายจังเนี่ยเขารู้สึกว่าเหมือนคุณจะตัดเขาจริงๆเห็นปะเขาเลยบอกคุณใจร้ายจังอ่ะคุณจะตัดฉันจริงๆหรอคุณจะตัดเราไปจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย ใจร้ายจังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ออกแนวอ่อนๆคุณใจร้ายจังอ่ะ อ่ะ คุณมีคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยเขาคิดเหมือนกันนะเอ๊ะหรือว่าการที่คุณเย็นชาหรือการที่คุณจะตัดเขาไปเพราะคุณมีคนใหม่แล้วอะไรเงี้ย เขาคิดอย่างนี้ด้วยเนี่ย คุณมีคนใหม่หรือเปล่า อ่ะ หึงหวงโอ้ยห่วงคุณมากนะไม่ได้หรอกเขามองว่าคุณเป็นของเขาอะไรของเขาอ่ะไม่ได้นะหึงหวงนะเนี่ยคนคนนี้ ยังรักอยู่เนี่ยเขาอยากจะบอกคุณนะว่าเขายังรักคุณอยู่นะถ้าคุณไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเขายังรักคุณไหมรู้สึกไงกับคุณอยู่เขายังบอกว่าเขายังรักคุณอยู่นะ ยังรักอยู่ไม่เหมือนเดิมนั่นแหละ จะไม่ทำผิดอีกเห็นป้าบอกแล้วว่าเขากลัวคุณไม่ให้อภัยกลัวคุณตัดเขาอ่ะเขาเลยจะบอกว่าไม่ทำผิดอีกแล้วนะ อยากจะมาขอโอกาสแหละให้อภัยเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยตายละ นะ <laughs> อะไรอีกค่ะ หุยเขาซื่อสัตย์จริงใจกับคุณนะเนาะเมื่อก่อนอ่ะเขาอาจจะทำตัวอีหยังวะหรือไงก็แล้วแต่เนาะแต่ตอนนี้คือแบบ ซื่อสัตย์จริงใจนะซื่อสัตย์จริงใจกับคุณแหละ มีคุณคนเดียวนะอย่าบอกให้คุณรู้อะไรเงี้ย ขาดคุณไม่ได้เห็นป้าบอกแล้วว่าถึงคุณจะไม่ให้โอกาสเขาเขาก็จะทำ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 จนคุณต้องยอมให้โอกาสอ่ะเพราะเขาขาดคุณไม่ได้นะ เฮ้ยหวานสุดๆเลยอ่ะ อียะมา อยากให้คุณเห็นคุณค่าในตัวฉันเนี่ย เขาอยากให้คุณรู้ไงอย่างที่บอกเนาะว่าแบบเฮ้ยเขาอยากเป็นคนที่มีคุณค่าแล้วก็เหมือนแบบไปด้วยกันกับคุณเพราะเขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณน่ะ เหมือนอย่างไพ่ใบนั้นที่เป็นหงส์เนาะเขาอยากทำให้คุณเห็นน่ะ ว่าเขาก็มีเหมือนแบบ มีค่าเหมาะสมคู่ควรนะในการที่เราจะได้ไปด้วยกันหรือในการที่แบบว่าแบบ ฉันจะไปกับคุณอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขารู้ไงว่าคุณเป็นคนมีคุณค่าแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่โอเคอะคุณก็พร้อมตัดอะไรอย่างเงี้ยแบบ คุณอยู่คนเดียวก็ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาอยากให้คุณอะเห็นคุณค่าในตัวเขาในการที่เหมือนแบบ เลือกเขาอะเพื่อที่จะไปต่อด้วยกันกับคุณหรือแบบอยู่เคียงเพื่อให้คุณเลือกเขาในการอยู่เคียงข้างคุณอะไรแบบเนี้ย เนาะอ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันในchannel นี้นะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย